สวัสดีค่ะ รถสวยๆมาแนะนำให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ รถคันนี้เป็น Nissan Sunny neo รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ สีทองนะคะ เกียร์ AUTO ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดสดเลยนะคะทุกท่าน สภาพแบบเดิมๆค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด เล่มครบค่ะ สีสันรอบคันดูดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ภายในสะอาดค่ะ สวยน่าใช้ค่ะทุกท่านเรียบดูดีมีสไตล์เลยทีเดียวนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ และสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะทุกท่าน สะอาดไม่สกปรกค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ โซฮอร์เติมได้หมดเลยนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้เครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆไม่มีสะดุด สามารถขับทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะคะ ไม่ต้องรอร้อน ไม่ต้องรอรอบค่ะ แอร์เย็น แอร์หนาวนะคะ ยางอะไหล่มีให้ เอกสารมีครบ พร้อมโอนกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ดูรถได้แถวสมุทรปราการ ซอยแบริ่งนะคะ ทางด้านผู้ขายมีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ